ครับสวัสดีครับบ่าวเส Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้
ครับมาพบมาพ้อกันอีกครั้งนะครับสำหรับอ่าแนวทางตัวเลขนะครับ
ค่ะ ค่ะกะก่อนจะไปรับชมรับฟังเจพัดก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะช่องเจพัดผ้ารวยช่องบ่าวเส Channel เด้อค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อว่ามันจะได้แจ้งเตือนเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะท่านผู้ชม
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปตัวเลขอ่าของเซียนประโคนชัยนะครับเราจะมาตามต่องวดนะครับโค้งแรก
อ่า ค่ะ ตามต่องวดโค้งแรกเนาะค่ะเนาะ
โค้งแรกของเพิ่นนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
โอ้เพิ่นโทรเพิ่นอันนี้มาตัวนี้ซั่นนี่
แล้วแนวทางวันนี้เป็นไดครับงวดนี้
ครับงวดที่ผ่านมากับพวกเขาเนาะให้หาเก้าเน้นหาเก้า
ครับ
จ้า
ออกเก้าปี
ครับผม
ธรรมดาค่ะ มันมีเข้ามีหลุดแหละ
ถือว่าโหลดกับเขาเลขวิ่งอีกสองตัวคือเก้า
อืมแม่น
ครับ
เข้าเลขวิ่งคือเก่า
เอาหากับเก้า
จ้าแม่นเข้าหากับเก่า
เอาหากับเก้าครับ
เข้าเลขวิ่ง เลขวิ่งบ่หลุดดอกเนาะ
ครับเลขวิ่งบ่หลุดดอก
อัน
เอาเลยมา
มัน
เริ่มเลยเลขวิ่ง
ครับ
เลขวิ่งก็มีศูนย์
วิ่งศูนย์
วิ่งหา
วิ่งห้า
วิ่งห้า
และเจ็ด
และเจ็ด โอ้ยมันสิบ่มาหาเจ็ดซะบ่ <laughs> บัดนี้เน้น
มันอาจจะอยู่ในจำนวน
เน้น
ครับเน้นศูนย์กับเจ็ด
เน้นศูนย์กับเจ็ดแม่นบ่จ้ะ เน้นศูนย์กับเจ็ด
ครับ
อันนี้เลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขวิ่ง
จับคู่จับคู่
จับคู่
จ้า
จับคู่ก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ศูนย์สาม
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 ศูนย์ห้า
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 ที่ผมปล่อยเป็นแต่วันที่สองมีสามจุด
ครับ
อืม ห้าเจ็ดบ่จับบ่จ้ะ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่ผมมันมันอยู่ในเลขสามตัวเลย
อ๋
เลขสาม
อืม
อ อ๋อจ้ะ
ครับแล้วสองตัวนี่เด่นตัวใดนี่ครับ
สองตัวก็คือเจ็ดศูนย์กับศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์กับศูนย์สาม
อืม มั่นใจเลขศูนย์แม่นบ่จ้ะงวดนี้
แน่นครับมันใจศูนย์ศูนย์มันใจแห้งกว่าหมู่
ครับ
อืม
กับศูนย์ห้านี่ตัวรองเนาะครับเนาะ
แล้วครับครับครับผม แล้วเลขสามตัวมีสองหาง
สามตัว
สามตัว
เจ็ด ไอ้ห้าเจ็ดศูนย์
ห้า
ห้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
และสามแปดห้า
สาม
สามแปดห้า
แปด ห้า
ครับ
โอ้
เลขสวย
สวยเนาะ
ครับ
สวยอยู่ได้เลขนะ
ตัดเลนก็ได้อยู่ในในนี้
ตัดเลนอืมตัดเลนในนี่เนาะ
ครับ
ครับตัดเลนก็ได้ครับเพราะว่าในโค้งมาก็รอโค้งสุดท้ายคือเก่าแบบ
แม่นก็ก็
ตามสไตล์เด้อ
ครับผม
จ้าก็รอโค้งสุดท้ายเนาะ
ตัดครับตัดเลนก็บ่เกินในเลขสามตัวหรอกในเลขนี่แหละ
แมน
อืมแม่นอยู่ดอกจ้าเพราะว่าเหลียวเห็นแล้วนะ
ครับครับ <laughs>
<laughs> เจ็บบ่แม่นเด้อัน
ครับ
อันยามใดก็มักมักนี่ล่ะ มันก็มามักยามใดมันก็มาแต่ตัวรองมักซุเสียซุเที่ยเลย
ครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้
เหลียว
อัน
ก็ให้ไปเลขสองตัวก็ให้ไปสามชุดก่อน
ครับ
ค่ะ
แนวทางโค้งแรกเนาะครับเนาะ
แนวทางโค้งแรก
แนวทางโค้งแล้วมันก็เหลืออีกหลายมืออยู่เนาะ
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวอีกอยู่มื้อนี้ก็เพิ่งสิบหกเอ่อมื้อนี้วันที่หกเนาะครับเนาะ
ครับก็เลย ครับเพราะว่าปล่อยครับครับปล่อยไปช่องอื่นกับปล่อยไปคือกันนี่แหละแต่ถ้าสิปล่อยไปเกินไปนี่มันก็บ่คือกันอีก
ครับผม
แม่นจ้าแม่นอยู่ดอกเฮาก็
ครับ แมนแมน
แต่เลขไอ้ที่สิลงโค้งสุดท้ายก็ไปล็อกไว้แล้วล่ะเตรียมไว้แล้ว
ครับผม
อืมจ้า
ยังมียังสิมีหลักศูนย์หลักแปดอยู่ล่ะ
ครับ
มักมักมักอันอยู่นี่สามตัวนี่เลขวิ่งนี่มักตัวใดที่สุดนี่จ้ะ
มักที่สุดบ่ครับ
จ้ามักที่สุดนี่
ตัวเดียวบ่
แม่นตัวเดียว
ตัวเดียวคือศูนย์
ตัวเดียวคือศูนย์แม่นบ่
ครับ
ครับ
มาคือกันเลยครับกับสายป่า <laughs> มักคัก
<laughs>
สำหรับศูนย์นี่นะ
เน้นศูนย์ครับตัวเดียว
ยาม ยาม
ครับ
ยามใดก็มักคือกัน
<laughs> นั่นเองของมาคือกัน
บ่คันมันมาคันมันเข้ามันก็เข้าคักเด้เนาะค่ะเนาะ
ก็ เอ่อสายป่าให้ไปเมื่อกี้นี่ก็เข้าคักเด้ล่ะครับ
เออมันก็เข้าเข้าคักเด้คันมักคือกันมันมามันบ่เกินนี้ดอกเลขเนาะ
ครับ
ครับ
มันบ่เกินนี้ดอก
มันบ่เกินนี่แหละครับผมคิดว่ามันก็ต้อง
บางหัน
มากหลายละศูนย์นี่
ครับ
บางหันเลขวิ่งก็เข้าอยู่เด้เนาะ
เข้าเข้าครับเข้าทั้งเข้าสองตัวเนาะครับเนาะ
เฮาไปเน้นเก้าห้ามันออกเก้าสี่
แม่น
มันออกทั้งหน้าเลยเดียว
แม่นมันออกข้างหน้าเลย
อ่าเขาเลยวิ่งสองตัวนั่นแหละต่อหากับเก้า
ครับ
จ้า
แล้วมันเข่าบน
ครับ
เข้าบน
กับเอามันนี่มีตอนนี้เด้อเสียพัดว่าเสีย
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเอาเอาบอกเอฟซีไปเป็นแนวทาง
ครับผมครับ
ค่ะ
ผม
ผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะเฮาก็ได้
แนวทางเนาะครับเนาะ
แนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับชุดตัวเลขเลขวิ่งแม่นๆเนาะค่ะเนาะของเซียนประโคนชัยงวดที่แล้วก็วิ่งสามตัวกับเข้าสองตัวอยู่เด้อเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจับคู่น่ะพากันไปเน้นหาเก้าเก้าหาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
เลขก็ดังค่ะก็ปรากฏว่าออกเก้าสี่ บัดงวดนี้เนาะค่ะเฮามาเบิ่งแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดอีหลีเด้เลขวิ่งของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะงวดนี้เนาะค่ะงวดวันที่
ครับ สิบหก
วันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ
นะครับ สิบหก
สิบหก
เดือนสิงหานะครับ
สิงหาคมสิบหกสิงหาหกห้า
หกห้านะครับ ของเซียนประโคนชัยนะครับ
เซียนประโคนชัย
นะครับ
เซียนประโคนชัยเด้อค่ะงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมหกห้าเนาะค่ะเนาะเจพัดก็ได้โทรคุยกับเพิ่นแต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจที่เลขศูนย์เด้อค่ะ
ครับ
เพิ่นมั่นใจค่ะคือเลขในเลขสามตัวเจพัดก็ถามเพิ่นเนาะว่าเลขสามตัวเลขวิ่งสามตัวนี้มีศูนย์มีห้ามีเจ็ดเด้อค่ะเลขวิ่ง
ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นเน้นที่ศูนย์กับเจ็ดเด้อค่ะเด้อเลขตัวเน้นเพิ่น
ครับผม
ศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับเจ็ด <laughs> อันนี้ เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะเจ็ดศูนย์เลขจับคู่เพิ่นเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ห้าเด้อค่ะเด้อเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์ห้าบัดนี้
สองตัวจับคู่นะครับ
จ้าเลข
เด่นนะครับเด่นให้อยู่ครับ
เด่นเด่นให้เจ็ดศูนย์กับศูนย์สามเนาะค่ะเนาะตีเจปัดฉีดเส้นใต้ไว้เด้อค่ะตัวเด่นเจ็ด
ครับ ลองศูนย์ห้านะครับ
แมนเลขสามตัวก็จะมีห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็สามแปดห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สามแปดห้าอันนี้ก็เป็นแนวทางจุดตัวเลขของเซียนประโคนชัยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ก็จะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
จ้า
ครับ
บัดนี้ถ้าสำหรับในส่วนตัวของเจพัดเนาะเจพัดก็จะเว้าให้ฟังแหน่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะเว้าเรื่องความฝันเจพัดเสี่ยงเลขเก้าเจ็ดซึ่งมันน่าจะมาในในความคิดเฮาเนาะว่ามันน่าจะมาแต่เสี่ยงบ่เข้าเสี่ยงก็บ่เข้าคืองวดว่างหันเจพัดเสี่ยงหาเก้าสามสี่มื้อก็บ่เข้าบัดนี้งวดมื้อต่อมามาเสี่ยงสิบห้าก็ฝันจำบ่ได้อีกแต่ว่ามื้อคืนมาเสี่ยงศูนย์สี่
ครับ
เจพัดเสี่ยงศูนย์สี่เด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้เราหลังหลังจากเพราะว่าที่มาเว้าในคลิปอันเซียนประโคนชัยนี่แม่นหยังว่าติเพราะว่าเพิ่นเด่นศูนย์มาบัดนี้เจพัดเสี่ยงเจ็ดศูนย์สี่เลขลอตเตอรี่เสี่ยงลอตเตอรี่เนาะค่ะเอานอนนอนไว้ใต้หมอนเสี่ยงลอตเตอรี่ปรากฏว่าฝันดีไหมคะ
ครับผม
ก็บ่ได้ดีคักเด้เจพัดว่ามันจะเข้าตัวหนึ่งแต่ว่าเจพัดบ่รู้ว่าตัวใดนี่
อันนี้ในความฝันนะครับ
แม่นเลขความฝันมันตรงกันคือว่าเฮามักคือว่ามักศูนย์นำกันก็เลยฝัน
ครับ
ก็เลยเว้านำกันในในคลิปเดียวกันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนประโคนชัยนี่ก็เลขวิ่งเพิ่นก็บ่เคยหลุดเด้อค่ะถ้าผู้ใดสายวิ่งสายรูดนี่บ่ควรพลาดเนาะค่ะเนาะสายวิ่งสายรูดนี่บ่ควรพลาด สำหรับเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขโค้งแรกนะครับของเซียนประโคนชัยนะครับเดี๋ยวเราก็รอติดตามนะครับโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอโค้งสุดท้ายนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ
โค้งสุดท้าย ค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านใดเข้ามากก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดติดตามไว้นะครับ
ช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะ ช่องเบ้าสี Channel ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ